เอาไปดูเรื่องดังของวันนี้ค่ะ กับเรื่องของทนายคนดัง ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ก็นับตั้งแต่ที่เจ๊อ้อย พี่อ้อย แล้วแต่หลายคนจะเรียกบางคนก็เรียกมาดามอ้อย ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าทนายตั้มเนี่ยฉ้อโกงเงินเข้าไป เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวออกมามากมายค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านแล้ว สามสิบเก้า ล้าน มีเรื่องรถเบนซ์มีเรื่องของการก่อสร้างบ้านหลายๆเรื่อง เอามาผนวกผนวกกันแล้วก็เจ๊อ้อยไปให้ข้อมูลกับตำรวจสี่วันเต็ม
ครับ
นะคะ
เลิกดึกทุกวันเลยฮะสองสามทุ่มแล้วก็ไม่ใช่คดีเดียว
อืม ค่ะ
แจ้งความหลายคดีวันนี้ก็มีความชัดเจนการตั้งข้อกล่าวหาจับทนายตั้มก็ไม่ใช่ข้อหาเดียว
ใช่ค่ะ ในที่สุดพอตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานมีการสอบปากคำกันไปมากมาย ก็เลยออกหมายจับค่ะ ขอศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับ ก็ออกหมายจับกันมาสักช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ แต่ว่าทนายตั้มเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะออกหมายจับก่อนหน้านั้นสักประมาณ สอง ชั่วโมง
เก้าโมงกว่า
ทนายตั้มเดินทางไปต่างจังหวัดกำลังจะไปที่จังหวัดสระแก้ว แต่แค่จะเดินทางไปถึงแค่ฉะเชิงเทราก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่ทนายตั้มถูกควบคุมตัวค่ะ
ผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ มุ่งหน้าจังหวัดสระแก้ว ตำรวจกองปราบไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด ร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำการ ความผิดฐานฟอกเงินและได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันตรวจสอบชื่อตามหมายจับ ฝากสื่อเล็กคนนี้ ที่ตรงมันออกมาเพิ่งออกเมื่อกี้ก็เลย เบื้องต้นเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์ที่ไปรับทราบก่อน ก็คือให้การหรือไม่ไม่ให้การก็ได้ ไม่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะว่าถ้าให้การเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานใน
พี่เล็กครับ วิ่งมาตรงแยกธนนท์เลยพี่หลี
ชั้นพิจารณา แล้วก็
วอยี่สิบได้แล้ววิ่งมาตรงแยกธนนท์เลยมามาวอ
สามารถ แจ้ง ทนายและก็ญาติให้รับทราบ
มามุ่งมุ่งหน้ามาเลยวอยี่สิบแล้ววอ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะเข้าไปควบคุมตัวทนายตั้มก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะก็คือแจ้งเลยว่ามีความผิดในข้อหาอะไรยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่ตำรวจขับรถตามรถของทนายตั้มมีการบันทึกภาพแล้วเสียงเอาไว้เพื่อให้เราได้เห็นว่าตำรวจบอกนะว่านี่คือเส้นทางที่กำลังจะมุ่งหน้าไปจังหวัดสระแก้วนะคะ ในส่วนของการจับกุมในครั้งนี้ตำรวจรวบตัวได้สองคนก็คือทั้งทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยาก็คือนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดค่ะศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับกันไปลงวันนี้ตำรวจก็ไปตามควบคุมตัววันนี้ทนายตั้มโดนไปสี่ข้อหาค่ะฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินส่วนภรรยาโดนไปสองข้อหาก็คือข้อหาร่วมกันฟอกเงินกับสมคบกันฟอกเงินค่ะ
การจับกุมครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่กล้องวงจรปิดพบว่าทนายสิทธาและภรรยาเนี่ยเดินทางออกจากบ้านเวลาประมาณ เก้านาฬิกาด้วยรถเก๋งฟอร์เช่รุ่นคเยนสีน้ำตาลทะเบียนททงกไก่เก้าเก้าเก้ากรุงเทพมหานคร เจ้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้เฝ้าติดตามจากบ้านพักทนายตั้มโดยทนายตั้มขับรถมุ่งหน้าไปยังจังหวัดฉะเชิงเทราคาดว่าน่าจะใช้เส้นทางฉะเชิงเทราเนี่ยไปยังจังหวัดสระแก้วตำรวจกองปราบจึงประสานตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราให้ตั้งด่านสกัดตามเส้นทางทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้ขับตามทนายตั้มไปเรื่อยๆและมีการพูดว่าทำไมมุ่งหน้าออกชายแดนเนี่ยเส้นทางของชายแดนจากนั้นได้ระบุว่ารอรถเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจมาสนับสนุนกระทั่งรถของทนายตั้มจอดติดอยู่ที่แยกไฟแดงอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจกองปราบจึงเข้าควบคุมตัวและตรวจสอบ ยืนยันเป็นบุคคลตามหมายจับมีการอ่านหมายจับฟังตามกฎหมาย ก่อนที่จะนำตัวมาที่กองปราบปรามซึ่ง มาที่ของหมายจับเนี่ยมาจากกรณีเจ๊อ้อย ได้เข้าแจ้งความตำรวจข้อหาฉ้อโกงและทนายตั้มอ้างว่ารับโดยเสน่หาเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
นี่เป็นสิ่งที่ตำรวจแจ้งกับทนายตั้มนะคะว่าที่มาก็คือเรื่องที่เจ๊อ้อยได้เข้าแจ้งความกับตำรวจนั่นเองแล้วพอควบคุมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำตัวมาที่อาคารประชาอารักษ์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามทันทีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวมาถึงปุ๊บ ลงจากรถภรรยาลงมาก่อนค่ะสวมแมสนะคะแล้วก็ใส่แว่นดำภรรยาก็เดินมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยจากนั้นทนายตั้มเดินตามมานักข่าวสังเกตสีหน้าสีตาทนายตั้มบอกหน้าซีดเลยนะคะ
ใช่ไหม นักข่าวตะโกนถามหลายคำถามมากทุกสำนักตะโกนถามหมดเลยนะฮะแต่ไม่ได้รับเสียงตอบจาก
เข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห
ทั้งทนายตั้มและภรรยา
แต่ถ้าฟังดูจะได้ยินเสียงนักข่าวถามเลยนะคะที่ถามกันเยอะๆและถามซ้อนๆกันเนี่ยก็คือมีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะพูดไหมเครียดไหมนะคะแต่ก็มีอยู่บางคนถามเหมือนกันนะจะดื่มปัสสาวะตอนไหน
อืม <laughs>
ถามอย่างนั้นเลยนะคะแต่ก็ไม่มีคำตอบมาจากทนายตั้มทนายตั้มและภรรยาก็รีบเดินเข้าไปในตัวอาคารนะคะตำรวจนำตัวไปสอบปากคำตามกระบวนการของกฎหมายแล้วนอกจากที่ทั้งสองคนนี้จะถูกนำตัวมาที่กองปราบแล้วนี่ค่ะรถของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ถูกยึดมาด้วยเป็นรถ Porsche รุ่นคเยนสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะทนายตั้มขับรถคันนี้ มุ่งหน้าไปจังหวัดสระแก้วพอตำรวจนำรถคันนี้มาที่กองปราบก็มาเปิดดูภายในรถค่ะพบว่ามีกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบแล้วก็มีเครื่องนอนก็ประกอบไปด้วยหมอนผ้าห่มนะคะและมีเอกสารอยู่อีกหนึ่งซองอยู่ด้านหลังของรถมีรายงานด้วยนะคะว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเตรียมที่จะคัดค้านการประกันตัวทั้งสองคนเพราะมองว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงค่ะ
พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกเลยนะครับว่า จากที่ตำรวจกองปราบปรามจับทนายตั้มและภรรยาเนี่ยก็ได้นำมาสอบปากคำเบื้องต้นทั้งสองให้การปฏิเสธตลอดข้อหานะครับหลังจากสอบปากคำเสร็จพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวเพราะ หมายจับระบุว่ามีหลักฐานตามสมควรว่า หรือน่าจะทำความผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสูงเกินสามปี น่าจะกระทำความผิดอาญาและมีเหตุ ควรเชื่อว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก่อให้เกิดอันตรายประการอื่นๆ
หลังจากนี้นะคะก็คาดว่าเดี๋ยวพอตำรวจเขาเสร็จสิ้นขั้นตอนการสอบปากคำแล้วเดี๋ยวเขาก็จะนำตัวผู้ต้องหานี้คุมขังไว้ที่กองปราบก่อนย้อนกลับไปก็จะคล้ายๆกับตอนที่ตำรวจสอบปากคำกรณีคดีดิไอคอนนะคะบอสทั้งสิบแปดก็ก็คืออยู่ที่กองปราบก่อน นักข่าวไปดูห้องผู้มีการควบคุมที่กองปราบเขาบอกทำความสะอาดรอไว้เรียบร้อยแล้วพอไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยคือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เพียงแต่ว่ามันเหมาะมันเจาะพอดีกับวันที่ทนายตั้มต้องมาที่นี่นะคะก็คาดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนก็จะนำตัวทั้งสองคนนี้ไปฝากขังต่อศาลอาญารัชดากันต่อไปค่ะ
อ่า ต่อเนื่องเลยนะฮะ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังค้นบ้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านตลิ่งชันที่ใช้คำว่าหมู่บ้านหรูเนี่ยหมู่บ้านนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะคุณชดาสามสิบล้านบาท
ค่ะ อ่า
ราคาสามสิบล้านบาทนี่คือราคาเริ่มต้นนะฮะ
ถ้าใช้ คำว่าหมู่บ้านหรูเนี่ยเออต้องราคาแบบนี้เลย
จะเรียกบ้านคงไม่ได้นะฮะต้องคฤหาสน์นะฮะ
ใช่เลยค่ะ
ต้องเรียกคฤหาสน์นะฮะ
ก็อยู่แถวแถวตลิ่งชันแถวแถวแขวงบาไอแขวงบางเชือกหนังอะค่ะแถวแถวนั้นนะคะ
ครับ ก็ทยอยนำของกลางซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็มีมูลค่าหลักล้านทั้งนั้นเลยก็มาตรวจสอบที่กองปราบปรามฮะ
อืมเขาบอกว่าของกลางที่ได้จากบ้านหลังนี้นะคะมีสามสิบสี่รายการด้วยกันค่ะคุณผู้ชมกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยจะเยอะสุดเลยแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือด้วยมีนาฬิกามีพระเครื่องรวมๆแล้วเนี่ยก็เอาออกมาจากบ้านหลังนี้แล้วก็เอามาไว้ที่กองปราบนะคะแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปตรวจค้นที่สำนักงานกฎหมายสิทธาลอของทนายตั้มด้วยที่อยู่แถวๆย่านสาทรนะคะจะได้เก็บหลักฐานเพิ่มเติมด้วยส่วนหมายจับล็อตที่สองที่ต่อจากทนายตั้มอันนี้อาจจะเป็นในส่วนของผู้ร่วมขบวนการที่ร่วมในการฉ้อโกงเจ๊อ้อยด้วย จะเป็นยังไงนั้นจะมีใครบ้างเดี๋ยวคงจะต้องรอดูคำให้การของทนายตั้มกับภรรยาก่อนว่าคำให้การของเขาทั้งสองคนสอดคล้องกับหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ณตอนนี้หรือไม่อย่างไร
คือ ต้องจับเพิ่มหรือออกหมายจับเพิ่มเนี่ยข้อกล่าวหาที่กล่าวหาทนายตั้มมีคำว่าร่วมกันฟอกเงิน
ใช่ค่ะ
ฮะไม่ใช่เรื่องฉ้อโกงอย่างเดียวร่วมกันฟอกเงินฟอกเงินเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องสามสิบเก้าล้านที่บอกนะสแกมเมอร์ใช่ไหม
อืม สแกมเมอร์
สแกมเมอร์ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าการจับกลุ่มคดีนี้เนี่ยได้กำชับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้กำชับให้เข้ามาดูแล อย่างใกล้ชิดและให้รัดกุมรอบคอบนะที่ผ่านมาตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานมาระยะหนึ่งแล้วจนแน่นหนาก่อนจะออกหมายจับในวันนี้เท่าที่ทราบทนายตั้มและภรรยามีพฤติการจะหลบหนีออกนอกประเทศเพราะอาจรับรู้ตำรวจออกหมายจับจึงออกเดินทางจากบ้านย่านตลิ่งชันสองชั่วโมงก่อนตำรวจไปขอหมายจับและมุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกแต่ตำรวจได้ติดตามจนประสานตำรวจทางหลวงในพื้นที่ช่วยสกัดจับก่อนที่จะหนีออกนอกประเทศนี่ นายตำรวจใหญ่บอกเลยว่าอย่างเงี้ยหลบหนีแน่
อ่ะตำรวจบอกแบบนี้นะแต่ทนายตั้มเขายืนยันนะว่าเขาไปทำบุญค่ะ
ฮะ
สังเกตชุดเขาสิคะชุดขาวทั้งชุดทั้งตัวภรรยาและก็ตัวเขาด้วยนะคะ ทางนักข่าวถามตำรวจเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าที่สุดแล้วเนี่ยทนายตั้มเขาสามารถข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้นั่นหมายความว่ามีบุคคลอื่นให้การช่วยเหลือใช่หรือไม่ท่านพลตำรวจโทอัครเดชท่านบอกว่าประเด็นนี้เดี๋ยวคงจะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมกันละค่ะโดยจะมีการออกหมายจับกันเพิ่มเติมหลังจากที่ออกหมายจับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวคงจะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วกรณีที่ออกหมายจับในวันนี้ หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันถึงขั้นต้องออกหมายจับเลยเหรอทำไมไม่เป็นหมายเรียกก่อน
โทษสูง
ท่านย้ำท่านย้ำนะบอกว่าเนื่องจากว่าพบว่ามันมีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
อืมโทษสูงเกินสามปีด้วยยุ่งเหยิงพยานด้วยแล้วทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกด้วยนะครับว่าทนายตั้มเนี่ยจำนนต่อหลักฐานส่วนที่อ้างว่าจะไปปฏิบัติธรรมก็เป็นคำให้การของผู้ต้องหาที่มีสิทธิ์จะพูด
อืม
นอกจากเคสของเจ๊อ้อยแล้วเนี่ยยังมีผู้เสียหายรายอื่นอีกสามเคสที่เตรียมเข้าดำเนินคดีกับทนายตั้มซึ่งมีความเสียหายแตกต่างกันไปส่วนพยานบางปากที่ถูกกันไว้เป็นพยานก่อนหน้านี้จากการสืบสวนพบว่าพฤติการเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดกับทนายตั้มประเด็นนี้ยังต้องชั่งน้ำหนักตามกฎหมายอ่ะจากพยานจะกลายเป็นผู้ร่วมขบวนการไปแล้ว
อีกแล้วเหมือนครั้งก่อนที่เราได้ยินว่าจากผู้เสียหายจะกลายเป็นผู้ต้องหา
อีกแล้ว เหยื่อ ครับ
อันนี้จากพยานจะกลายเป็นผู้ร่วมขบวนการก็คือเป็นผู้ต้องหาด้วยเหมือนกันแต่จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไรต้องรอติดตามกันยาวๆทีนี้ถ้าพูดถึงทนายตั้มค่ะคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วเขาเป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายเป็นทนายอะค่ะ
ทนายเก่งอ่ะอ่ะ อืม
ดังนั้นพอเป็นทนายแบบนี้แล้วก็อยู่ในแวดวงของทนายเนี่ยมานานพอสมควรรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงตำรวจค่อนข้างจะเยอะ อันนี้นักข่าวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคดีของทนายตั้มจะมีผลต่อรูปคดีหรือเปล่าด้วยความเป็นคนรู้กฎหมายและความเป็นคนที่รู้จักกับคนระดับสูงเยอะๆนักข่าวถามปุ๊บสิ่งที่ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านตอบมา
ท่านตอบหรือท่านยก
อันนี้ชัดเจนเลยนะ
ท่านยกธรรมะท่านตอบหรือท่านยก
ท่าน ท่านยกธรรมะมาตอบคำถาม ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนี่ท่านว่าอย่างนี้และท่านก็บอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวว่ากันคดีจะเป็นยังไงแต่ตำรวจเดินหน้าเต็มที่แหละค่ะค้นบ้านนี่ก็ไม่ใช่แค่ที่ตลิ่งชันที่เดียวด้วยนะคะค้นบ้านมีสองที่ทั้งตลิ่งชันและที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครด้วยเอาฟังเสียงของท่านหน่อยตอนที่ท่านอธิบายเรื่องคดีที่นำไปสู่การออกหมายจับทนายตั้มค่ะ
อืม
คือเท่าที่ทราบมาว่าตัว ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับซึ่งเขาก็คงจะมีไหวแววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับ เราได้เอาหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะแต่ตัวของ ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะฮะในระหว่างทางนะตำรวจเราพยายามที่จะนะติดตามไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องให้ในส่วนของทางหลวงและพื้นที่ใกล้ข้างใกล้ใกล้ใกล้เคียงนะเพื่อช่วยกันสกัดก่อนที่จะหลบหนีออกไปต่างประเทศครับ
เขาอ้างไหมครับว่าจะไปไหนยังไงครับท่านครับ
ก็ไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
เขาบอกเลยเหรอฮะ
เขาไม่ได้บอกฮะ
ทีแรก
เรื่องความลับมันไม่ต้องบอกหรอกครับ
เขาอ้างจะบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมตรงนี้เขาพูดไปฮะท่าน
ก็แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้ให้ให้การครับ เราเริ่มที่จะสะกดรอยเข้าไปนะติดตามจาก สิ่งที่เราสามารถหาได้นะจนทราบว่าเขาได้ออกนอกพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลครับนะจึงได้ ตามตามไปนะแล้วจึงตัดสินใจว่าถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้รถที่เราใช้อยู่ที่ตำรวจใช้อยู่สมรรถนะสู้รถที่เขาใช้ไม่ได้นะดังนั้นถ้าเขาเคลื่อนตัวไปไกลกว่านี้อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ ในเรื่องของเคสอื่นเคสของคุณอ้อยเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็ยังมีเคสอื่นนะที่เกี่ยวข้องอยู่นะก็มีการดำเนินการอยู่ครับตอนนี้ที่เห็นอยู่สามเคสครับก็แตกต่างกันไปครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าล้านสามล้านครับก็เป็นสิ่งที่ทำโดยเป็นปกติธุระเลยครับ
บ้างคะ
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ
ตอนนี้มีคนพยายามติดต่อมาช่วยเหลือเขาบ้างหรือยังคะท่าน
ไม่มีครับ
คุณผู้ชมคะตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไป ที่บ้านพักของทนายตั้มที่บอกว่าอยู่ในหมู่บ้านหรูย่านตลิ่งชันเนี่ยค่ะนักข่าวไม่สามารถเข้าไปได้นะคะเพราะว่าด้วยความที่เป็นหมู่บ้านหรูดังนั้นมันก็จะมีมาตรการที่เข้มงวดในการป้องกันคนเข้าคนออกขนาดตำรวจนะคะกว่าที่จะเข้าไปได้ตำรวจต้องไปจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านตรงรปภและอธิบายให้ทางรปภเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไรต้องการจะไปบ้านหลังไหนยังไงใช้เวลาตรงนั้นประมาณห้านาทีกว่าจะเข้าไปภายในบ้านได้แต่ว่ามีคนที่เข้าไปได้เร็วกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะและสามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้เลยคือคนที่เป็นไรเดอร์ค่ะ
ครับ เข้มงวด ครับ ครับคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
อืม
คือครั้งก่อนเนี่ยทนายตั้มมาโวยวายว่าเอารถยนต์มานั่งเฝ้าจอดเฝ้าหน้าบ้านหน้าอะไรเนี้ยเที่ยวนี้ก็เลยแปลงร่างเป็นไรเดอร์
ค่ะ อืม เป็นไรเดอร์ไรเดอร์บอกว่าจะไปส่งอาหารที่บ้านหลังนี้ ก็เข้าไปได้อย่างง่ายๆพอเข้าไปปุ๊บนักข่าวก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะมีไรเดอร์เข้าไปที่บ้านหลังนี้คือเราไม่มีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่อนุญาต
ครับ
ให้นักข่าวเนี่ยจะไปบันทึกภาพภายในบ้านได้ปรากฏไรเดอร์เนี่ยอยู่ในบ้าน จัดการนู่นนั่นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสร็จสรรพเรียบร้อย เอารถจักรยานยนต์ที่เป็นรถไรเดอร์เนี่ยค่ะขึ้นรถกระบะของตำรวจกลับมาที่กองปราบและไรเดอร์คนนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองอืม
อ่ะ ทีนี้ไปดูความเห็นของ คู่ได้ไหมคู่กัดคู่แค้น แต่เขาดีกันแล้วนะคู่รัก
คู่รัก คู่รักระยะเวลาสั้นๆเออ
อ่ะ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็พูดถึงกรณีที่ทนายตั้มเนี่ยถูกจับกุมในวันนี้นะ เขาบอกเลยว่า คือเรื่องนี้เนี่ย ทนายตั้มเนี่ย มีพฤติกรรมเป็นคนที่รู้กฎหมายแต่กลับทำตัวเป็นโจรนี่เขาใช้คำนี้นะ
ค่ะ
ทำตัวเป็นโจรในคราบนักกฎหมายอีกทั้งยังมีพฤติกรรมที่เกิดมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิด ตนมองว่าตำรวจที่เฝ้าเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่หกพฤศจิกาแล้ว จากที่ได้รับข้อมูลมาวันนี้ยังไงทนายสิทธากับภรรยาก็ไม่รอดวันนี้น่าจะเรียบร้อยและยืนยันว่าทนายตั้มจะไม่ได้รับการประกันตัวเพราะหากปล่อยอาจเข้าไปข่มขู่พยานหลักฐานได้
อันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะก่อนที่มันจะมีความชัดเจนเรื่องของหมายจับของทนายตั้มนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วคุณอัจฉริยะก็บอกด้วยว่าตัวเขาเองก็เตรียมที่จะเปิดคดีที่มันเกี่ยวข้องกับทนายตั้มเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามันยังมีอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่มันไปเชื่อมโยงกับเจ๊อ้อยกับเรื่องของการหลอกลวงการฉ้อโกงเนี่ยแหละค่ะคือกรณีการออกแบบบ้านส่วนตัวของสามีเจ๊อ้อยอันนี้สุดท้ายมันจะเป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่อย่างไรเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าเตรียมข้อมูลอยู่ส่วนเรื่องของการจับมือกับทนายสิทธาก่อนหน้านั้นแล้วจู่ๆก็เหมือนเปลี่ยนไป
ครับ
คือรักแค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็กลับมาเป็นคู่กัดอีกเนี่ย
ฮะ
สังคมก็มองว่าคนอย่างคุณอัจฉริยะนี่น่าจะคบไม่ได้นะอ่า
สังคมมองหรือนักข่าวถาม
<laughs> คือคือนักข่าวเอาไปถามบอกว่าเนี่ยตอนนี้สังคมมองว่าการที่คุณอัจฉริยะกระทำตัวแบบเนี้ย
เออ อืม
มันเหมือนกับเป็นคนที่คบไม่ได้หรือเปล่าคุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยจะว่าอะไรก็ว่ากันไปคือเขาไม่สนใจอยู่แล้วสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย
อืม อืม
ที่วิพากษ์วิจารณ์เขาในโลกออนไลน์ยังไงอยากจะวิจารณ์อะไรก็วิจารณ์ไปแต่ตัวเขายืนยันว่าเขาทำหน้าที่ของเขาแบบนี้ถูกต้องแล้ว
อืม
อืม
ส่วนที่เขาพูดเรื่อง เอฟ ซี ไปหยามเขาอะไรกันไม่ว่านะเอาฟังเสียงคุณอัจฉริยะเองดีกว่า เชิญฮะ
จุดจบของตั้มก็คือต้องไปที่เรือนจำนะครับ แล้วผมก็มั่นใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า คือเรื่องนี้นะครับพฤติการเขาร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งนักกฎหมาย แล้วก็เป็น เป็นยอดความเสียหายที่ที่สูงนะครับความเสียหายที่สูง แล้วก็ ทุกคนต้องรู้ว่าเรื่องนี้นะครับพฤติการเนี่ยในการหลอกลวง พี่อ้อยเนี่ยนะครับมันเป็นพฤติการที่ คนที่เป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยนะครับแล้วก็ทำตัวเป็นเป็น นะครับโจรเนี่ยนะครับในคราบของนักกฎหมายเนี่ย นะเรื่องแบบนี้เดี๋ยวที่ผมเรียนนะครับว่าผมสู้กับเขามาหกปีทำไมผมจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับพฤติการอย่างเงี้ยไม่ใช่เพิ่งเกิดกับพี่อ้อยนะเกิดมา มามานานแล้วนะครับเพียงแต่ทุกคนไม่เชื่อผมเองนะครับ
การที่เขาไปปรากฏตัวที่กองปราบก่อนหน้านั้นไม่ได้ช่วยอะไร
ผมบอกแล้วว่าไม่มีผลหรอกนะครับเพราะว่า ศาลท่านดูจากพฤติการแห่งคดีนะครับแล้วก็คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ดูพฤติการจากคดีจากคดีที่ที่มีการแถลงข่าวที่หน้ากองปราบเนี่ยเป็นผลร้ายต่อเขามากขึ้นเพราะว่าหนึ่งมีการ ไปพาดพิงถึงสื่อมวลชนโดยเฉพาะพี่พุทธนะครับนะก็มีอ้างว่าไปคุกคามอ้างว่ามีตำรวจไปอุ้มไปอุ้มพยานน้องน้องเบียร์มานะครับหรือไปอ้างว่าตำรวจเนี่ยไปคุกคามอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหตุผลที่ตัวเองออกมาเนี่ยลักษณะของการไป เหมือนกับลักษณะว่าเข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปพาดพิงนะครับซึ่งพฤติการอย่างเงี้ยมันก็เข้าข่ายลักษณะของการข่มขู่พยานหากมีการปล่อยตัวเนี่ยอาจจะไปข่มขู่พี่อ้อยหรือเครือญาติได้หรือหรือพยานได้นะครับ เขาเขาวิ่งอัยการได้เอางี้ว่าผมพูดได้เลยวิ่งอัยการแล้วอัยการคนไหนผมก็รู้ที่ไปวิ่งหลุดนะครับอสสคนไหนก็รู้ว่าวิ่งให้ตั้ม แล้วคนไหนเป็นแบ็คเฮาให้ตั้มผมก็รู้นะ นะแล้วรับรองว่า ถ้าอยากรู้ว่าเดี๋ยววันไหนจะเล่าให้ฟัง
คืนสรุปคืนดีกับทนายตั้มนี่คือ สรุปจะคืนดีหรือไม่คืนดีกันอยู่คะเนี่ยตอน
ไม่ใช่คือคืออันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่ผมยืนยันว่าจับมือเป็นเรื่องส่วนตัวว่าเรื่องคดีเขากับผมแต่นี่เป็นเรื่องส่วนรวม เรื่องส่วนรวมถ้าผมรู้ผมไม่พูด เหมือนก็เหมือนกับผมช่วยตั้มทางอ้อมถูกไหมไม่เป็นไรผมผมผมไม่ได้สนใจกินคีย์บอร์ดเพราะไม่ว่ากูพูดอะไรไปมึงก็ด่ากูทุกมานะตลอดชีวิตกูอยู่แล้วนะครับผมถูกด่ามาตั้งแต่สมัยครูจอมทรัพย์นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแตงโมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกูโดนด่าตลอดอะไม่เคยไม่ไม่เคยว่ากูทำตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ
คำสัมภาษณ์ตอนท้ายนี่คือเหมือนออกจากใจเลยนะ
อารมณ์อารมณ์มาแล้ว
อารมณ์ขึ้นแล้วนะ เริ่มแบบว่า
พอนักข่าวไปจี้เรื่องคบไม่ได้
เออพอบอกเรื่องคบไม่ได้ไม่สนใจละ
<laughs> ฮะ
ไม่ว่าทำอะไรก็ถูกด่าจะสนใจทำไม
อ่ะหลังการจับกลุ่มคุณอัจฉริยะเนี่ยให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งบอกเลยว่า
อืม
ทนายตั้มตั้งใจจะหนีออกไปต่างประเทศ ทางช่องทางธรรมชาติเพราะมีสายรายงานมาจึงมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ถูกจับแต่หลังจากวันนี้ศาลอนุมัติหมายจับทนายตั้มก็รู้ก่อน และเชื่อว่ามีคนมีสีให้การช่วยเหลืออยู่เหมือนเช่นหลายคดีที่ทนายตั้ม ถูกออกหมายจับซึ่งขณะจับกุมก็จะเห็นว่าทนายตั้มจะพยายามโทรศัพท์หาคนมีสีคนนั้นแต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าช่วยแล้ว
อ่าตอนรักกันก็จับมือกอดคอกันดีนะคะแต่พอถึงวันที่ทนายตั้มเขาเจอมรสุมเยอะๆเนี่ยคงจะรักไม่ไหวแล้วค่ะ
ฮะ
คงจะต้องถอยออกมาอีกหนึ่งท่านเหมือนกันที่เดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทนายเพื่อนรักกันเลยคือทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทุกคนรู้จักกันดีกับทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ว่าไปที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทนายเดชาคือคนหนึ่งเลยนะที่มักจะออกมา support ทนายตั้มเวลาที่ทนายตั้มบอกว่าตัวเองมีหลักฐานตัวเองพร้อมสู้แล้วก็พูดในทำนองค่อนข้างจะเข้าข้างไปทางทนายตั้ม ใช้คำนี้แล้วกันใช้คำว่าค่อนข้าง
แม้ทนายตั้มถูกจับแล้ววันนี้ทนายเดชาจุกกรูเนี่ยก็แถลงข่าว ก็ยังเป็นแนวๆอย่างที่คุณชาดาว่า
แต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ทนายเดชาบอกว่าต้องขอโทษจริงๆต้องเปลี่ยนตัวเองนิดนึงก็เลยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าเมื่อศาลออกหมายจับทนายตั้มแล้วมันก็เป็นไปตามที่ผมเคยรู้ข้อมูลล่วงหน้ามาจำเป็นต้องกลับลำแล้วครับเพราะเห็นหลักฐานแล้วทุกอย่างมันชัดเจนกลับลำก็คือว่าจากเดิมเคยรักกันมากๆเนี่ยและเคย support เคยช่วยเคยเชื่อตอนนี้อาจจะต้องไม่เชื่อแล้วแล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าส่วนตัวไม่ได้คุยกับทนายตั้มมานานแล้วแต่ทราบจากแหล่งข่าวว่าทนายของทนายตั้มเตรียมจะเดินทางไปที่กองปราบอยู่แล้วย้ำนะคะว่าทนายเดชาไม่ได้ไปเป็นทนายความให้กับทนายตั้มและขอพี่น้องประชาชนวอนอย่าเอาทัวร์มาลงที่ทนายเดชา
support อืม อืม
ทนายเดชาโพสต์แบบนี้เลยเพราะว่าเขารู้ดีว่าด้วยความที่สนิทสนมกันเดี๋ยวไม่แน่รถทัวร์อาจจะมาจอดหน้าสำนักงานทนายความของทนายเดชาก็ได้
วันนี้ก็เปิดแถลงนะครับเปิดแถลงข่าวหลังจากที่ทนายตั้มถูกจับกุมด้วยนะสื่อเนี่ยออนไลน์ก็มีการไลฟ์สดกันเนี่ยแกก็ย้ำว่า แม้จะมีหลักฐานเนี่ยแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทนายตั้มเนี่ยไม่ธรรมดาเขาก็ต้องมีดีที่จะสู้คดีเพราะฉะนั้นทางตำรวจ ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของอัยการและศาลว่าจะ ทำเรื่องคดีนี้อย่างไรและที่สำคัญยังมีเวลาเพราะว่าอย่างน้อยคดีนี้สามศาลนะครับ
อืม
ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา
แต่ทนายเดชาก็บอกเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมบอกว่าก่อนหน้านี้มีตำรวจระดับสูงท่านหนึ่งและมีคนดังในสังคมอีกท่านหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์มาหาทนายเดชาเลยนะคะบอกทนายเดชาเลยว่าทนายเดชาคุณถอนตัวเหอะ คุณออกมาเถอะคุณอย่าไปยุ่งกับทนายตั้มเลยแล้วทนายเดชาตอนนั้นก็ยังเฉยๆค่ะเพราะว่าเห็นหลักฐานจากเฉพาะทนายตั้มเท่านั้นแต่พอมาเห็นหลักฐานจากตำรวจ เห็นหลักฐานจากฝ่ายตรงกันข้ามกับทนายตั้มก็เลยทำให้ทนายเดชาต้องมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แบบนี้ค่ะว่าก็ขอต้องขอตะกลับลำสักหน่อยแหละนะคะ
อ่ะแล้วพื้นที่ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ มีข้อครหาแล้วก็ทัวร์ไปลงเหมือนกันนะ
ค่ะ
นั่นคือที่สภาทนายความ วันนี้สภาทนายความเนี่ยได้ออกแถลงการชี้แจงประเด็นสื่อมวลชนและสังคมให้ความสนใจกรณีทนายความบางคนกระทำการบางอย่างไม่ถูกต้อง ตามข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมัญญาทนายความ โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าการดำเนินคดีมัญญาทนายความเป็นไปด้วยความล่าช้าและตั้งข้อสงสัยว่าประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมได้อย่างไร
ประชาชนสงสัยนะ
อืม
แล้วก็มีหลายๆท่านก็ไปร้องเรียนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมช้าจังเลยรู้อยู่แล้วว่ามีคนร้องทนายตั้มต้องเยอะแต่ทำไมไม่ดำเนินการเรื่องของมัญญาทนายความสักที
สภาทนายความขอชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินคดีมัญญาทนายความว่าเมื่อมีการกล่าวหาทนายความผิดมัญญาทนายความสำนักคณะกรรมการมัญญาทนายความจะต้องดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายที่กำหนดทุกขั้นตอนโดยต้องผ่านคณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการมัญญาทนายความและคณะกรรมการสภาทนายความซึ่งทุกขั้นตอนมีความสำคัญผมจะย้ำเน้นตรงนี้หน่อยนะฮะขีดเส้นใต้ว่าไม่สามารถข้ามขั้นตอนหรือลงโทษทันดีทันใดได้เสมือนระบบการพิจารณาคดีของศาลทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในปัจจุบันได้มีการเร่งรัดพิจารณาคดีมัญญาทนายความตามกรอบของกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ
อ่าสรุปสั้นๆก็คือสภาทนายความบอกว่าข้ามขั้นตอนไม่ได้ละ ว่าอย่างนั้นเถอะต่อให้เรื่องนี้สังคมสนใจขนาดไหนก็ข้ามขั้นตอนไม่ได้
แต่ผมเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์บัญชัยสอนสิริซึ่งเป็นกรรมการสภาทนายความมาสี่สมัยนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าวันนี้ มันเป็นวิกฤตศรัทธาของทนายความนะ
อืม
เราควรจะทำอะไรให้มันรวดเร็วทันการ จะทำแบบขั้นตอนปกติเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้เราต้องรีบกอบกู้ภาพลักษณ์ของทนายความเพราะแกบอกแกเจ็บจี๊ดทุกครั้งเลย
อืม
ที่เวลาใครบอกว่าทนายโจรทนายตบทรัพย์
ค่ะ
ทนายแบรนด์เนม
ค่ะ
ฮะ
คืออย่างน้อยบางอย่างมันอาจจะต้องมีข้อยกเว้นบ้างว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะคะ
อีกหนึ่งทนายฮะอีกหนึ่งทนายอันนี้ก็อยู่ในดีมทีมเหมือนกันสนิทสนมกับทนายตั้ม นั่นคือคุณณรงค์รณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิทวงคืนความยุติธรรมออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับว่า ถ้าตั้มคืนเงินเขาแต่แรก ก็ไม่มีวันนี้ จุดจุดจุดบอกกูมึงจะรอดแล้ววันนี้มึงรอดไหม หมายถึงทนายตั้มบอกทนายรณรงค์ว่ารอด
อืม
แล้วทนายรณรงค์ตั้งคำถามใน เฟซบุ๊ก ว่าแล้วรอดไหม
อ่านั่นสิคุณรอดไหมล่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ทีนี้มาดูเรื่องความกังวลของคนที่เป็นลูกความและไปว่าจ้างทนายตั้มหรือไปว่าจ้างสำนักงานของทนายตั้มให้ช่วยทำคดีให้นั้นหลายคนกังวลนะคะบอกว่าอ้าวถ้าทนายตั้มไม่ได้รับการประกันตัวจะทำยังไงดีล่ะมีคำแนะนำมาจากทางสภาทนายความนะคะแนะนำว่าถ้าที่สุดแล้วศาลไม่ได้ให้ประกันตัวทนายตั้มและทนายตั้มถูกคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีนัดที่ลูกความจะต้องรับนัดกับศาลในคดีของลูกความเรื่องนี้เสมียนของทางทนายตั้มหรือเสมียนของสำนักงานนะคะจะต้องส่งคำร้องต่อศาลเพื่อขอเลื่อนนัดพิจารณาในคดีความนั้นๆแต่หากว่าเราเองเป็นลูกความและเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจที่จะจ้างวานทนายตั้มต่อไปก็สามารถที่จะคุยเจรจาขอเลิกจ้างได้แล้วก็ไปทำข้อตกลงกับทางสำนักงานหรือทางเจ้าตัวได้และจากนั้นก็หาทนายใหม่ได้อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางสภาทนายความแนะนำมานะคะเพื่อจะได้ให้ดำเนินการว่าพอแนะนำแล้วหลังจากนี้คุณจะไปยังไงต่อไปกับเรื่องนี้นะคะ
คือล่าสุดนะฮะทนายตั้มเนี่ยถูกสอบปากคำเครียดเลยนะฮะตอนนี้ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วคนที่สอบปากคำเนี่ยบิ๊กตำรวจหมดเลยพลตำรวจตรีจรูญเปียรจรูญเกียรติปานแก้วพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มพลตำรวจตรีมนตรีเทศขยันฮะ
ค่ะ
สามบิ๊กตำรวจสอบปากคำมาแล้วห้าชั่วโมงครับ
ค่ะก็อาจจะใช้เวลาในการสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะคะเหมือนเช่นกับในกรณีของกลุ่มคดี The Icon Group นะคะนี่ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวเรานำมาเสนอกันอีกนะคะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราสรุปให้ฟังกันกับคดีตั้มแล้วก็เป็นคดีทนายที่อยู่ในความสนใจพรุ่งนี้รอลุ้นกันอีกว่าสุดท้ายจะได้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะคะ